สวัสดีครับนะวันนี้เราก็มารีวิวเสื้อนะครับนะ นี่ของน้องต่อนะครับทำเสร็จแล้วเนี่ย คุณยากาโมเดี๋ยวมาดูข้างในเป็นแบบไหนนะครับนะ นี่ ครับนี่เป็นถุงผ้านะไอ้ถุงกระดาษ แล้วก็ XL นะครับ ไม่ <laughs> รู้ใส่ได้หรือเปล่า คิดว่าใส่ได้แหละน่าจะใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
มาลุ้นเลขโค้ดดีกว่า เลขโค้ด
นี่เป็นเสื้อมันเสื้อนี่ก็เสื้อแบบ เขาเรียกว่าเสื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ว้าวสวยสวยสวยเสื้อ OVP นะครับนะ
OVP
โอ้กล่องโคตรเท่ครับโอ้
โอ้
XL มีถุงผ้าด้วยนะครับ โหเป็นกล่องแบบว่า อย่างเท่เลยนะครับ ปลุกเสกแล้วด้วยนะครับ
อือหือ
ต้องไว้สูงหน่อย
เอาไปเรียบห้อยได้ไหมครับ
<laughs> ได้คุณแอนครับ นี่ถุงซิปด้วย ว้าว เสื้อก็จะมีทั้งหมด168ตัวนะครับนะแล้วก็อีก30ตัวเป็น เลข ตองเก้านะครับ ดูซิว่าเราจะได้เลขอะไร โอ้ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับผมเป็นคนจองคนแรกเลยนะครับรุ่นนี้ Limited Edition มากนะครับ เป็นการสกรีนแบบครับโคตรโหดเลยนะครับ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่มาก <laughs> ผมว่าน่าจะผมน่าจะใส่
โห
ไม่ได้เนี่ย โอ้
โอ้เลขโค้ดตองเก้า
เลขโค้ดนี่เลขโค้ดตองเก้าครับเราคือ1 ใน 30นะครับนะนี่
โอ้ย
จองคนแรกเลยไง
สุดยอด
เราเลขตองเก้าด้วยนะครับปลุกเสกแล้วด้วย ใส่ปะดูด้านหลังดูด้านหลัง คุณแอนมาซูมด้านหลังหน่อย อ๋อ้
โอ สวยมากครับอือหือ
ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัดเป็น OVP รุ่นแรกเลยนะที่เป็นรูปเป็นรุ่นพระนะ
นี่ดูด้านหน้าด้านหน้า
โอ้อยากทำมากเลยแหละ
อือหื
เดี๋ยวโรงงานเราทำ
อ
OVP บ้างดีกว่า OVP รูปพระ <laughs> สักรุ่น
เอาหลวงพ่ออื่น
เอาหลวงพ่อพัดนี่โอ้เรามี
เอาเราต้องเป็นรุ่นแรกดิ
เหรอ
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> เราไม่สนใจเขารุ่นแรกแต่เราสนใจเขาว่าเราคือเสื้อตัวแรกของผมนะครับเป็นเสื้อพระ สวยมากเลยนะครับ
สุดยอด
โอ้ ลองใส่ลองใส่ไป
ลอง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 
ลองใส่ลองใส่
อาจจะแบบ
ฮิปฮอปเลย
ฮิปฮอปใช่ออกแนวฮิปฮอป
โอ้ OVP เสื้อพระก็มาว่ะกู จองไว้น่าจะประมาณ2 เดือนเลย
โอ้พอใส่แล้วมันรัดเนาะ มันไม่ใหญ่เลยอะกลายเป็นตัวเล็กไปเลย
ไม่มี
<laughs> กลายเป็นเสื้อตัวเล็กไปเลย
อ๋อโอเค โยโยโย่
เออ
ว้า
โอ้แขนต้องยาวเออนี่อืม
เท่ อ๋อ
สวยสวย
นี่ถ้าเป็นเซียนพระเราต้องใส่พระนิดนึง นี่ ต้องใส่พระนิดนึง นี่หลวงพ่อพัดด้วยนี่ของพี่แชมป์สร้างรุ่นนี้
อ๋อ
ทองคำด้วยนะ รวยรับทรัพย์นี่
อ๋อ รวยรับทรัพย์นี่เป็นไง
เซียนพระ ว้าวห้อยพ่อพัดเสื้อพ่อพัด
อ่า อ่า
โอ้โหโคตรเท่ สักหัว
ปุญญกาโม
พ่อพัดอีกโอ้โห
โอ้เลขเก้า
บอกเลยว่า
เลขเก้าสี่ตัวเลยเนี่ย
อุ้ยอันนี้เหรียญนี้ก็เลข9ครับเซียนผม
อ๋อ
อ๋อเลข9 4ตัวเลยอันนี้3 ตัว
ไฟไฟเก้า
เอ้ยอันนี้เนี่ย 5ตัวโอ้โห
อ๋อ โอ้ย
9 9
เก้าเก้าโอ้โห
ตอง 9 โอ้โห
สุดสุดสุด
เป็นไง
นี่สวยมาก
โอ
ผมว่ามันรัดตัวพี่เกินไปว่ะ
้ เอามันนี่แหละ OVP มันต้องแบบนี้ ใช่ไหมคุณต่อ โอเค